วันนี้เสนอนิทานเรื่องไม้มัดรวมกัน เป็นนิทานที่ให้ข้อคิด สาระดีๆ รวมถึงคติสอนใจสำหรับเพื่อนๆน้องเป็นอย่างดี ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีครอบครัวหนึ่ง ผู้เป็นบิดาของบุตรชายหลายคน ซึ่งชอบทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เสมอมา ไม่ว่าจะสั่งสอนและบอกอย่างไรก็ไม่เคยทำให้สถานการณ์ดีขึ้นเลยดังนั้นเขาจึงครุ่นคิดหาทางยกตัวอย่างชัดๆ ที่จะทำให้ลูกๆ ตาสว่างว่าความแตกแยกมักจะนำมาซึ่งความหายนะ วันหนึ่งเมื่อลูกๆเกิดการทะเลาะวิวาทรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา บรรดาลูกๆ ทั้งหลายต่างเข้าชกต่อยกันด้วยความโกรธนี้เอง ผู้เป็นพ่อก็ขอให้ลูกชายคนหนึ่งไปหาไม้มาหนึ่งมัดจากนั้นก็ยื่นไม้มัดดังกล่าวให้ลูกๆทีละคน โดยบอกให้พวกเขาพยายามหักมัน แต่ไม่ว่าลูกๆจะพยายามหักสักเพียงใด ก็ไม่มีใครทำได้เลย ผู้เป็นพ่อจึงนำไม้มัดนั้นคืนมาแล้วแก้มัดออก และส่งให้ลูกชายลองหักดูทีละท่อน คราวนี้พวกเขาหักได้อย่างง่ายดาย ลูกเอ๋ย ผู้เป็นพ่อเอ่ยขึ้นพวกเจ้าไม่เห็นหรือว่า ถ้าพวกเจ้าเห็นพ้องต้องกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็ไม่มีทางที่ศัตรูจะทำอะไรพวกเจ้าได้ แต่หากพวกเจ้าแบ่งแตกแยกกัน พวกเจ้าก็ไม่ได้แข็งแกร่งไปกว่าไม้สักท่อนในมัดนั้นเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สามัคคีคือพลัง